MHz หาดใหญ่ เราเปิดเพลงสากลให้คนฟังได้ฟังกันในชั่วโมงที่ 2 แบบนี้นะคะ นี่คือ Indy FM 107.75 สถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ ตอนนี้ได้เวลาที่สุภาวดีจะนำคนฟังที่ฟังอยู่นะคะ รวมถึงคนที่ชมออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะ เรากำลังไลฟ์ข้อมูล Indy Society ในช่องทางของเราในเพจ Indy FM 107.75 หาดใหญ่วันนี้เรามาติดตามฟังติดตามชมดูว่ามีข่าวอะไรของท้องถิ่นนำเสนอบ้างค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 สงขลาเตือนพี่น้องประชาชนที่มีเด็กเล็กนะคะให้รู้เท่าทันมือเท้าปากของโรคเด็กเล็กที่มาพร้อมฝนนะคะซึ่งกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ขวบเชื้อนะคะเป็นไวรัสกลุ่มเอนเทโรไวรัสโดยเฉพาะนะคะอาจทำให้มีการรุนแรงเช่นสมองอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบถ้าลูกเรามีอาการต้องสงสัยคือมีไข้จุดแดงแผลในปากลิ้นเพดานปากนะคะหรือมีผื่นนะ คุณสามารถที่จะพาลูกของคุณรีบไปพบแพทย์ได้ทันทีวิธีป้องกันทำได้ง่ายๆล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทำความสะอาดของเล่นและก็ของใช้หลัง กลับจากโรงเรียนนะคะไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นค่ะมาถึงข่าวที่ 2 สำหรับในเช้าวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ด้วยนะคะมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอแพทย์หญิงชนทิชาจันทิวาสรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ 2 พร้อมด้วยแพทย์หญิงเพ็ญชูช่วยผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และทีมเวชนิทัศน์ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมผู้ให้บริการผู้ดูแลในหน่วยงานและผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการในศูนย์ชีวาภิบาลของโรงพยาบาลหาดใหญ่อีกทั้งสำรวจความพร้อมของพื้นที่ในการจัดตั้งบริการหาดใหญ่ชีวา Nursing Care ต่อไปค่ะเราจะปิดท้าย Indy Society ด้วยข่าวรับสมัครงานนะคะคนฟังคะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ในเช้าวันนี้มีข่าวรับสมัครงานมาบอกกล่าวกันค่ะบริษัทจะนะน้ำยางจำกัดต้องการรับสมัครงานในตำแหน่งพนักงานทำข้อมูลพื้นที่สวนยางการศึกษาอาชีวศึกษาขึ้นไป ไม่จำกัดเพศ สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้เป็นอย่างดี เข้าใจระบบ GPS สามารถออกพื้นที่ได้จะดีมาก ฟังอยู่และสนใจอยากร่วมงานกับเรา บริษัทจะนะน้ำยางจำกัดติดต่อคุณสราวุธ 084-269-1119 ค่ะ 084-269-1119 และนี่เป็นข้อมูลที่เราหยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ อังคารที่ 8 กรกฎาคม ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้ที่นี่ค่ะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indy Society ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา 0816989509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM โทร 074 243 444 081 957 6644